ด่วนเตรียมรับมือวันนี้อีกหนึ่งวัน เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงดึก ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัญญาณลมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝน เริ่มมีสัญญาณเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้ ฤดูฝนจะมาเร็วกว่ากำหนดหรือไม่ และปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในวันนี้ตกหนักลมกระโชกแรงจะอยู่ที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกในพื้นที่ใด ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะอัปเดตล่าสุดเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน มีฝนตกต่อเนื่องจากวันที่ ยี่สิบแปด มาจนถึงช่วงเช้า จะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทำให้เกิดแนวปะทะอากาศ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นเป็นอากาศหนักจมตัว ความชื้นที่ได้จากลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้เป็นลมระดับฐานเมฆและลมระดับล่าง มีความร้อนชื้นปะทะกับมวลอากาศเย็นจึงมีพายุฝนฟ้าคะนองในวันนี้โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือด้านหน้าเทือกเขา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันตก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนภาคกลางฝั่งตะวันตก ภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่ง ยังมีโอกาสเกิดฝนได้ในวันนี้ ภาคใต้ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน เป็นวันแรกที่ปริมาณฝนจะเริ่มลดน้อยลง เข้าสู่วันที่ สามสิบ เมษายน จะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบริเวณตอนบนของไทยอีก เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมอยู่ที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อมีฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมไปจนถึง สิบสาม พฤษภาคม ช่วงบ่ายถึงค่ำจะมีความชื้นจากลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมจากบริเวณทะเลอันดามัน ทำให้บริเวณใกล้กับแนวชายฝั่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่ง ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ยังมีฝนเกิดขึ้นได้ในช่วงบ่ายจนถึงค่ำกรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศเตือนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบริเวณภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เตรียมรับมือ พายุฤดูร้อนจะกระทบบริเวณภาคเหนือได้แก่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และนครราชสีมา ภาคกลางได้แก่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี และกาญจนบุรี พื้นที่ภาคกลางเริ่มมีฝนลดลง ส่วนภาคตะวันออกไม่มีประกาศเตือนพายุฤดูร้อนค่ะ วันที่ สามสิบ เมษายนจนถึง หนึ่ง พฤษภาคม ยังมีฝนตกลมกระโชกแรงต่อเนื่องได้อีกค่ะ อัปเดตกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับในวันนี้สภาพอากาศของไทยยังมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในช่วงกลางวัน เข้าสู่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ จะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอีกครั้ง บริเวณภาคเหนือจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งโดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งด้วย ได้แก่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะร้อน มีพายุฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักได้บางพื้นที่ด้วย ได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีพายุฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่งและอาจมีลูกเห็บตกได้ ในจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดช่วงกลางวันประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส โดยลมใต้จะพัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกอากาศจะร้อนโดยทั่วไป และมีพายุฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ เกิดลมกระโชกแรงบางแห่ง ในจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา และชลบุรี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส โดยลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีพายุฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ เกิดฝนตกในจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อน และมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่ เกิดลมกระโชกแรงบางแห่ง โดยอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส โดยลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทิศทางของลมยังเป็นลมประจำฤดูร้อนค่ะ คือลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือผ่านบริเวณอ่าวเบงกอลและอ่าวมัตตบัน บริเวณตอนบนของไทยจึงมีฝนเพิ่ม เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นมาปะทะกับความร้อนชื้นด้วยค่ะ ปริมาณฝนตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่ สามสิบ เมษายนเป็นต้นไป จะเริ่มลดน้อยลงในทุกๆภาค เหลือฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ โดยแต่ละภาคจะมีฝนในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ อัปเดตฝนสะสมโมเดลของ ซี เอฟ เอส ล่วงหน้า สาม เดือน ในช่วงเดือนเมษายนช่วงปลายเดือนนี้ยังมีฝนเกิดขึ้น ช่วงเดือนพฤษภาคม ช่วงต้นเดือนอาจมีฝนน้อยค่ะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ไปจนถึง สิบสาม พฤษภาคม ลมตะวันตกเฉียงใต้ยังไม่ค่อยแน่ทิศ หลังจากนั้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเป็นต้นไป จะเริ่มมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมประเทศไทย และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่ง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีฝนน้อยในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม หลังจากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นไป จะเริ่มมีฝนลดน้อยลงต้นเดือนของมิถุนายนนั้นจะเริ่มมีสัญญาณของลมตะวันตกเฉียงใต้พัดแน่ทิศมากขึ้น ปริมาณฝนจะเข้ามาตกหนักบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เนื่องจากบริเวณดังกล่าวจะมีความชื้นจากลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาเข้าปกคลุมค่ะ หลังจากนั้นหลังกลางเดือนมิถุนายนไปแล้ว ปริมาณฝนบริเวณประเทศไทยจะเริ่มลดน้อยลง อาจมีฝนตกได้บางแห่ง โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันในบางวันค่ะ ฝนอาจทิ้งช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ในช่วงหลังกลางเดือนมิถุนายนไปแล้ว จนถึงประมาณต้นเดือนกรกฎาคม หลังจากนั้นปริมาณฝนในช่วงหลังกลางเดือนกรกฎาคมไปแล้ว จะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้น ลักษณะอากาศของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด ปรากฏการณ์ลานีญายังคงทำให้บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตก มีลมฝ่ายตะวันออกหรือเรียกว่าลมค้านำพาความชื้นจากด้านทิศตะวันออกมายังทิศตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก ผ่านบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ ทำให้ลมทั้งสองทิศทางเกิดแนวลมพัดสอบในบริเวณประเทศไทย เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้บางแห่งในช่วงฤดูฝนนี้ และอาจมีพายุเข้าสู่ประเทศไทย หนึ่งถึงสอง ลูก ตามแบบจำลองของ ซี เอฟ เอส คาดการณ์ในช่วงหลังกลางเดือนกรกฎาคมฝนจะตกชุก ในช่วงเดือนสิงหาคมไปจนถึงเดือนตุลาคม ฝนจะตกหนักบางแห่ง โดยการกระจายตัวของฝนส่วนใหญ่จะอยู่ตามแนวร่องมรสุม อัปเดตปริมาณฝนในช่วงเช้าวันนี้ จะมีฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง แพร่ ส่วนที่พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร ฝนจะเริ่มลดน้อยลง ส่วนจังหวัดตากด้านหน้าเทือกเขาได้แก่อำเภอท่าสองยาง แม่สอด จะมีฝนตกหนัก ภาคเหนือฝั่งตะวันออก ในจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ บางพื้นที่จะมีฝนตกหนัก เช่นในจังหวัดเพชรบูรณ์ น้ำหนาว ลมเก่า ลมสัก เขาค้อ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในจังหวัดเลย จะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองเลย อำเภอวังสะพุง ภูกระดึง อำเภอผาขาว ขอนแก่น อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม จะมีฝนกันได้เล็กน้อยในช่วงประมาณ ศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี สุรินทร์ บุรีรัมย์ จะมีฝนตกหนัก โดยเฉพาะตั้งแต่กุดรังมาจนถึงอำเภอสตึก คูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ พยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม นาเชือก วาปีปทุม จะมีฝนตกหนักบริเวณดังกล่าว ส่วนจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลาง ยโสธร ร้อยเอ็ด มีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมในช่วงเช้าอาจมีฝนตกหนักถึงหนักมาก อำนาจเจริญครบทุกอำเภอตั้งแต่ชานุมานมาจนถึงอำเภอลืออำนาจ มีฝนอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ส่วนที่มุกดาหาร กาฬสินธุ์ สกลนคร นครพนม บึงกาฬ หนองคาย อุดรธานีจะมีฝนกันได้เล็กน้อย ปริมาณฝนที่ตกหนักในจังหวัดอุบลราชธานีในช่วงเช้า ได้แก่อำเภอม่วงสามสิบ อำเภอเมืองอุบลราชธานี สำโรงเดชอุดมพิบูลมังสาหาร ส่วนพื้นที่อื่นๆจะมีฝนเล็กน้อย จังหวัดสุรินทร์จะมีฝนตั้งแต่อำเภอเมืองสุรินทร์ สนมบึงบูร ตอนบนของจังหวัดสุรินทร์ ส่วนตอนล่างใกล้กับกัมพูชามีฝนน้อยในช่วงเช้าค่ะ ส่วนภาคกลางจะมีฝนเล็กน้อยในจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ส่วนที่ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร เป็นเมฆครึ้มและอาจมีฝนโปรยได้เล็กน้อย นนทบุรี ปทุมธานีก็เช่นกันค่ะ ภาคตะวันออก ปริมาณฝนตกในช่วงเช้า อยู่ที่จังหวัดตราด จันทบุรีเป็นฝนตกหนัก ช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า ส่วนที่ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และนครนายก จะเป็นฝนได้เพียงเล็กน้อยค่ะ ส่วนภาคใต้ท้องฟ้าโปร่งเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากขั้วโลกใต้ แผ่ขึ้นมาปกคลุมไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสอง พาดผ่านอยู่ที่ภาคใต้ตอนล่าง อากาศจมตัว ฝนน้อย ติดตามฝนสะสมจากโมเดลของ อี เอส เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ในช่วงประมาณ หกนาฬิกาเป็นต้นไป ยังมีฝนเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือ ด้านฝั่งตะวันออกของภาคเหนือ ได้แก่จังหวัดน่าน อำเภอปัว บ่อเกลือ แม่จริม สันติสุข อำเภอเมืองน่าน เวียงสา นาน้อย นาหมื่น มีฝนน้อยค่ะ จังหวัดแพร่ อำเภอสอง อำเภอร้องกวาง อำเภอเมืองแพร่ อำเภอสูงเม่น จะมีฝนตกหนักค่ะ ส่วนจังหวัดลำปาง อำเภองาว อำเภอแม่เมาะ อำเภอแม่ทะ อยู่บริเวณฝั่งตะวันออกของจังหวัดลำปาง จะมีฝนตกได้เล็กน้อย จังหวัดลำพูน อำเภอลี้มีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอดอยเต่า อำเภอแม่วาง อำเภอเสมิง มีฝนได้เล็กน้อยค่ะ ส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอปาย จะมีฝนได้เพียงเล็กน้อย ปางมะผ้ามีฝนบางๆเบาๆ ภาคเหนือตอนล่าง ช่วงประมาณ หกนาฬิกา อำเภอสามเงา อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก จะมีฝนตกหนักบางแห่ง จังหวัดกำแพงเพชร อำเภอพรานกระต่าย อำเภอโกสัมพีนคร มีฝนเล็กน้อย ส่วนที่สุโขทัย ฝนตกหนักจะอยู่ที่สวรรคโลกศรีสำโรง อำเภอเมืองสุโขทัย บ้านด่าลันหอย คีรีมาศ และกงไกรลาศ พิษณุโลก เมืองพิษณุโลก พรหมพิราม วัดโบสถ์ชาตรการ บางระกำ เนินมะปราง จะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนพิจิตรจะมีฝนที่สากเหล็ก วังทรายพูนในช่วงเช้า รวมไปถึงทับคล้อค่ะ เพชรบูรณ์จะมีฝนที่วังโป่งชนแดนในช่วงเช้าๆ ประมาณ หกนาฬิกาจนถึง เก้านาฬิกาหลังจากนั้น ภาคเหนือปริมาณฝนจะเริ่มลดลง เข้าสู่ช่วงประมาณ สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ในจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน พะเยา น่าน จะเริ่มกลับมามีฝนใหม่ โดยฝนจะตกหนักที่อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตอนบนของจังหวัดเชียงใหม่ ได้แก่อำเภอแม่อาย ชัยปราการ อำเภอฝาง เชียงดาว อำเภอพร้าว ส่วนที่เชียงรายจะมีที่อำเภอเมืองเชียงราย แม่สวย แม่ลาว อำเภอพาน เป็นฝนเล็กน้อย และตอนบนของจังหวัดเชียงราย อำเภอเชียงแสน แม่สาย จะมีฝนเล็กน้อยในช่วงประมาณ สิบสองนาฬิกาไปจนถึง สิบห้านาฬิกา พะเยา อำเภอปง อำเภอเมืองพะเยา เชียงคำ เชียงม่วน จะมีฝนเล็กน้อย ส่วนที่จังหวัดลำปาง วังเหนือ แจ้ห่ม อำเภองาว จะมีฝนกันได้เล็กน้อยค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์อาจมีฝนตกหนักที่บ้านโคก ฟากท่า น้ำปาด และท่าปลา ส่วนจังหวัดพิษณุโลกจะมีฝนตกหนักที่ชาติตระการ นครไทย และวังทอง พิษณุโลก เพชรบูรณ์จะมีฝนตกกระจายตัว เพชรบูรณ์ลมเก่าลมสักน้ำหนาว อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ เขาค้อ และวังโป่งชนแดนค่ะ พิษณุโลกฝนตกมาจนถึงเนินมะปราง ส่วนพิจิตรท้องฟ้าโปร่ง รวมทั้งจังหวัดกำแพงเพชร ช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ เข้าสู่ช่วงเย็นบริเวณภาคเหนือปริมาณฝนจะเริ่มลดน้อยลงเหลือฝนได้เพียงบางเบาในจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้าประมาณ ห้านาฬิกาเป็นต้นไป จะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอนากลาง อำเภอเมืองหนองบัวลำพู อำเภอศรีบุญเรืองและโนนสัง ส่วนจังหวัดเลยฝั่งตะวันออกจะมีฝนเกิดขึ้นที่นาด้วงเอราวัณผาขาวหนองหินภูกระดึง ขอนแก่นจะมีฝนตกตอนบนของขอนแก่น และฝั่งตะวันตกของขอนแก่นคืออำเภอชุมแพสีชมพูเวียงเก่า หนองนาคำ ภูเวียง หนองเรือ ตอนบนได้แก่อำเภอเขาสวนกวางอุบลรัตน์ น้ำพองกระนวน ซำสูง และอำเภอเมืองขอนแก่น จะเป็นฝนเล็กน้อยช่วง เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ในช่วงสายของวันที่ ยี่สิบเก้า ฝนเริ่มลดน้อยลง ตอนบนของอุดรธานีจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะ ได้แก่อำเภอบ้านดุง พิบูลรักษ์ ทุ่งฝน สร้างคอม และอำเภอเพ็ญ จังหวัดหนองคายมีฝนได้เพียงเล็กน้อย ที่อำเภอสร้างคอม ศรีเชียงใหม่ โพตาก และท่าบ่อ เป็นฝนบางๆเบาๆเท่านั้นค่ะ จังหวัดบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ ปากคาด โซ่พิสัยจะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงประมาณ เจ็ดนาฬิกาค่ะ ตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดขอนแก่น จะมีฝนตกหนักมากที่สุด ส่วนที่นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ ชัยภูมิ แทบจะไม่มีฝนในช่วงเช้า เข้าสู่ช่วงบ่ายประมาณ สิบห้านาฬิกา ฝนจะตกหนักที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านหน้าเทือกเขาและตอนบน บึงกาฬ หนองคาย เลย หนองบัวลำพู ขอนแก่น ชัยภูมิ เหลือฝนด้านหน้าเทือกเขาในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ ฝั่งตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาอาจมีฝนเล็กน้อยที่ว่านใหญ่ มุกดาหาร อำเภอเมือง ภาคกลาง ช่วงเช้าประมาณ ห้านาฬิกาเป็นต้นไปจะเหลือฝนบางเบาที่อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี และสระบุรี ซึ่งเป็นฝนได้เพียงบางๆเบาๆเท่านั้นค่ะ ช่วงเช้าบริเวณภาคกลางแทบจะมองไม่เห็นน้ำฝนกันเลยค่ะ เข้าสู่ช่วงบ่ายจะมีพายุฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่เท่านั้น ในจังหวัดนครสวรรค์ได้แก่อำเภอแม่วงชุมตาบง อำเภอลาดยาว แม่เปิล ส่วนจังหวัดอุทัยธานี มีฝนได้เพียงบางๆเบาๆเท่านั้นค่ะที่ลานสัก กาญจนบุรีอำเภอไทรโยค ด่านมะขามเตี้ยจะมีฝนบางๆเบาๆ ราชบุรีสวนผึ้งบ้านคามีฝนเล็กน้อยช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ ยี่สิบสองนาฬิกา ในจังหวัดชัยนาท อำเภอหันคา อำเภอเมือง สรรคบุรีสัพพยาจะมีฝนเล็กน้อย ส่วนที่สิงห์บุรีตั้งแต่อำเภอเมืองสิงห์บุรีท่าช้าง อินบุรี พรหมบุรี จะมีฝนได้เล็กน้อยจนถึงปานกลาง ส่วนที่ลพบุรีจะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองลพบุรีและท่าวุ้งค่ะ อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีอาจมีฝนตกหนักค่ะ ส่วนที่บริเวณอ่างทองตั้งแต่อำเภอโพธิ์ทองชัยโย อำเภอเมืองอ่างทอง อาจมีฝนตกเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ส่วนที่แสวงหาสามโก้วิเศษชัยชาญและป่าโมก มีฝนบางๆเบาๆเท่านั้นค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนบน ได้แก่อำเภอมหาราช บ้านแพรก บางปะหัน ท่าเรือ นครหลวง ภาชี ผักไห่ อาจมีฝนได้เล็กน้อย ส่วนตอนล่างฝนเริ่มลดน้อยลง ช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบเก้า ไปจนถึงเช้าวันที่ สามสิบ ภาคกลางฝนจะเริ่มลดน้อยลงค่ะ ภาคตะวันออก ช่วงเช้าจะมีพายุฝนฟ้าคะนองฝนตกหนัก โดยเฉพาะในจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก และฉะเชิงเทราตอนบน อำเภอเมืองนครนายก อำเภอบ้านนา ปากพลี องครักษ์ อำเภอเมืองปราจีนบุรี บ้านสร้าง ศรีมหาโพธิ์ ศรีมโหสถ ตอนล่างของจังหวัดปราจีนบุรีจะมีฝนตกหนัก ส่วนตอนบนจะเป็นฝนบางๆเบาๆ จังหวัดสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว จะมีฝนตกหนัก และอำเภอวัฒนานคร เขาฉกรรจ์ วังน้ำเย็น วังสมบูรณ์ คลองหาด อรัญญประเทศจะเป็นฝนบางๆเบาๆ จนถึงอำเภอโคกสูงค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทราตอนบน พบกลุ่มฝนคาดว่าจะตกในช่วงเช้าด้วยเช่นกันค่ะ ได้แก่อำเภอราชสาร คลองเขื่อน พนมสารคาม สนามชัยเขต ท่าตะเกียบ และเข้าสู่เวลาประมาณ แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ฝนจะเคลื่อนตัวมาปกคลุมที่จังหวัดชลบุรี ศรีราชา สัตหีบ บางละมุง ฝนจะตกบริเวณดังกล่าวค่ะ เป็นฝนเล็กน้อยได้เท่านั้นในวันที่ ยี่สิบเก้า ช่วงเช้าๆ เข้าสู่ช่วงบ่ายภาคตะวันออกปริมาณฝนจะลดน้อยลงค่ะ ภาคใต้ ปริมาณฝนจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายเป็นฝนเล็กน้อยบางเบาในจังหวัดเพชรบุรีเริ่มตั้งแต่อำเภอหนองหญ้าปล้อง แก่งกระจาน เป็นฝนบางๆเบาๆเท่านั้นค่ะ ส่วนใกล้กับแนวชายฝั่งฝนลดน้อยลง ช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาไปจนถึง สิบเก้านาฬิกาจะมีฝนได้เล็กน้อยที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ได้แก่อำเภอหัวหิน ปราณบุรี สามร้อยยอดฝั่งตะวันตกใกล้กับประเทศเมียนมา ส่วนสุราษฎร์ธานีประมาณ สิบหกนาฬิกาจะมีฝนเล็กน้อยที่บ้านนาสารพระแสง จังหวัดนครศรีธรรมราชจะมีฝนที่ฉวาง ทุ่งใหญ่ ทุ่งสง นาบอน เป็นฝนบางๆเบาๆได้เท่านั้นค่ะ เข้าสู่ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปภาคใต้จะมีฝนลดน้อยลง วันที่ ยี่สิบเก้า ไปจนถึง สามสิบ เมษายน ปริมาณฝนเริ่มลดน้อยลงตกบางพื้นที่เท่านั้น ช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ สามสิบ ฝนจะตกหนักกระจายตัวอยู่ที่ภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่ ตั้งแต่พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร ตาก เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ลำพูน ลำปาง เชียงใหม่ แพร่ พะเยา น่าน และเชียงราย จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลางในวันที่ สามสิบ ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ เข้าสู่ช่วงดึกบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีฝนตกหนัก เริ่มตั้งแต่ประมาณ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป ฝนจะตกหนักที่หนองคาย อุดรธานี เลย หนองบัวลำพู บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา และชัยภูมิ ช่วงดึกของวันที่ สามสิบ ค่ะ ภาคกลางและภาคตะวันออก วันที่ สามสิบ เมษายน จะเหลือฝนได้เพียงเล็กน้อย เช่นภาคกลางในจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สิงห์บุรี ชัยนาท ลพบุรี อ่างทอง สระบุรี พระนครศรีอยุธยา จะมีฝนตกในบางพื้นที่ระดับตำบลเลยค่ะ ส่วนภาคตะวันออกในวันที่ สามสิบ เมษายน จะเหลือฝนด้านหน้าเทือกเขาเล็กน้อยที่สระแก้ว ปราจีนบุรี และนครนายกค่ะ ทั่วไทยในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเป็นต้นไป ช่วงบ่ายจนถึงค่ำยังมีความชื้นพัดเข้ามาสะสมอยู่ในประเทศไทยอาจมีฝนปรอย เป็นฝนเล็กน้อยบางแห่งได้เท่านั้นค่ะ ลักษณะของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงจะเกิดขึ้นในช่วงระยะที่มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด และความชื้นที่ได้จากลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมปะทะกับมวลอากาศเย็น หลังจากนี้ในต้นเดือนพฤษภาคม ลมตะวันตกเฉียงใต้ เริ่มเป็นปัจจัยสำคัญ เข้าสู่สัญญาณฤดูฝน จะทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีความชื้นเพียงพอและมีฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ตลอดทุกวันในช่วงวันที่ หนึ่ง ไปจนถึง สิบสาม พฤษภาคมค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ